สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะเป็น week ที่ 3 นะคะของเดือนธันวาคมปี 66 นะ มาถึงคิวของชาวกันย์กันแล้วนะคะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีการแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบของไทยเลยนะคะ เราไม่ fix นะ ใครที่อยากดูเฉพาะเจาะจงก็สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้นะคะ การดูดวงส่วนตัวก็มีหลายแบบนะคะ มีทั้งเรื่องความรักล้วนๆ แล้วก็เรื่องของความรักผสมกับ การงานแล้วก็เรื่องอื่นๆได้ด้วยนะคะ ขออนุญาตสับไพ่สักครู่นะ มาค่ะ เริ่มเปิดไพ่กันเลย กองแรกจะเป็นตัวตนของคุณกันย์นะคะ กองที่2ตัวตนคนรัก แล้วก็บทสรุป ท้ายสำรับไพ่แฮงแมนขึ้นมา อาจจะต้องอดใจรอนิดนึงนะคะสำหรับชาวกันย์ ช่วงนี้มันมีอะไรที่ลุ้นอยู่นะคะ มีความอึดอัดบางอย่าง รอคอยคำตอบบางอย่าง หรือว่ารอสถานการณ์บางอย่างให้มันคลี่คลาย อะไรที่เราควบคุมไม่ได้ ก็อยากให้คุณอดใจรอนะคะ ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นนะ มาดูพลังงานคุณนะคะ มีพลังงานของ7ถ้วยกลับหัวนะคะ มี8ดาบ มี4ดาบขึ้นมากับหัว แล้วก็มี The Tower กลับหัว ช่วงนี้นะคะ จะมีความชัดเจนเกิดขึ้น แล้วก็ภาระอะไรต่างๆที่เคยแบกรับไว้เนี่ย มันจะเบาลง จะเห็นว่า7ถ้วยเนี่ยขึ้นมากับหัวแล้ว ปกติถ้า7ถ้วยก็ตั้งตรงมันหมายถึงว่ามีหลายอย่างที่สำคัญสำคัญเข้ามาพร้อมๆกันประเดประดังนะคะ แล้วก็อาจจะหมายถึงการตัดสินใจยากๆด้วย การที่จะต้องเลือกอะไรบางอย่าง ตอนนี้ไพ่กลับหัวแล้วก็แปลว่ามันมีความชัดเจนแล้ว แล้วก็ภาระลดลงนะคะ รวมถึงเรื่องความรักด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ ความสับสนในต่างๆไม่มีนะคะ แต่ว่ามันยังมีพลังงาน8ดาบนะคะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับไพ่แฮงแมนนะคะ ที่ขึ้นมาในช่วงของต้นคลิปอะนะ ก็คือช่วงนี้คุณยังมีปัญหาที่ยังแก้ไขไม่ได้เป็นปัญหาเก่านะคะ ไม่ใช่ปัญหาที่เพิ่งเกิดขึ้น ดังนั้นอยากให้คุณอดทนรอนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันก็จะหาทางออกได้กับปัญหาตรงนี้ บางท่านก็อาจจะเป็นปัญหาความรักโดยตรงเลยนะคะ บางท่านก็อาจจะเป็นปัญหาอื่นๆ ที่มันมีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์ ดังนั้นอยากให้คุณมีกำลังใจแล้วก็สู้ต่อนะคะ มีพลังงาน4ดาบขึ้นมากับหัว แล้วมาระวังปัญหาเก่าๆเนี่ยแหละค่ะ เรื่องเดิมๆเนี่ยมันจะกลับเข้ามาทำให้เราไม่สบายใจได้อีกนะคะ ตรงนี้ก็เป็นพลังงานที่มันสอดคล้องกันมา พยายามอย่าไปรื้อฟื้นพูดถึงเรื่องความผิดเก่าๆแล้วกัน ถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะ ต้องปล่อยวางเนาะ The Tower นะคะ ขึ้นมากับหัวอย่างไรก็ตามคุณจะประคับประคองสถานการณ์ที่มันเปราะบางตรงนี้ไปได้นะคะ ด้วยตัวของคุณเอง ด้วยทัศนคติที่มันเป็นบวก แล้วก็ด้วยความสามารถของคุณนะคะ ไม่ว่าจะกังวลใจเรื่องอะไรอยู่ จะผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะ การันตีนะ มาดูไพ่ของแฟนบ้างนะคะ มีEight of Pentacles กลับหัวนะคะ มีราชินีถือดาบ มีไพ่อัศวินถือคทากลับหัว แล้วก็มี The Strength ใบแรกเป็น Ace of Pentacles กลับหัว ถ้าเขารอคอยข่าวดีอะไรบางอย่างเนี่ยจะได้รับเร็วๆนี้นะคะ ไม่เกินสิ้นปีนี้ โดยเฉพาะเรื่องความมั่นคงการงานการเงินนะคะ ส่วนใครที่รอการตัดสินใจหรือ commitment นะคะ ก็จะมีความชัดเจนเกิดขึ้นภายในสิ้นปีนี้อย่างแน่นอนค่ะ ให้เวลากันอีกนิดนึงนะคะ นี่มันวีคที่ 3 แล้วเนาะ มีไพ่ราชินีถือดาบนะคะ เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็ใช้เหตุผลที่ดีในการตัดสินใจ เมย์มองว่าที่เขาช้าเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขารอบคอบนั่นเองเนาะ ถ้ามันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของชีวิตคู่หรือว่าเรื่องความรักก็ให้โอกาสเขาก่อนนะคะ เขาเป็นผู้นำที่ดีนะ ใบต่อมานะคะเป็นอัศวินถือคทากับหัวแดงแล้วก็ตามในช่วงของวีคที่ 3 นี้แฟนคุณอาจจะมีหงุดหงิดบ้าง อาจจะสืบเนื่องมาจากความกดดันเรื่องอื่นๆในชีวิตด้วยยกตัวอย่างเช่นเรื่องงานนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเขาหงุดหงิดใส่คุณก็อยากให้คุณให้โอกาสเขานะคะ อย่าไปหงุดหงิดตามกันแล้วก็ทะเลาะกันนะคะ ต้องพยายามที่จะอารมณ์อร่วยกันนะคะ มีไพ่ The Strength แต่ท้ายที่สุดเนี่ยยังไงเขาก็ต้องเป็นฝ่ายตามง้อคุณอยู่ดี ดังนั้นถ้าเกิดเผลอทะเลาะกันเนี่ยแฟนก็จะเป็นฝ่ายง้อนะคะ ทุกอย่างก็จะเคลียร์ได้ มาดูบทสรุปกันนะคะ มีพลังงาน Judgment นะคะ มีไพ่ Emperor กลับหัวนะคะ มีไพ่ King ถือถ้วย แล้วก็มี 10 ถ้วยกลับหัว ก็ค่อนข้างดีนะคะ บทสรุป Judgment มันก็หมายถึงความยุติธรรมหรือว่า balance นะคะ ก็จะเกิดขึ้นในวีคที่ 3 นี้เลย ถ้าคุณขัดแย้งกันก่อนหน้านี้ คือหมายถึงการเคลียร์ปัญหาได้ ทุกอย่างก็จะลงตัวได้นะคะ พลังงาน The Emperor ขึ้นมากลับหัวก็แปลว่าความมั่นคง ความโชคดีนะคะ ทางด้านของความรักแล้วก็การงานเนี่ยก็กำลังจะเกิดขึ้นเหมือนกันภายในสิ้นปีนี้นะคะ ไม่เกินเนาะ ก็อยากให้คุณให้เวลาจักรวาลทำงาน ให้เวลาคนรักและให้เวลาตัวเองนะคะ King ถือถ้วยนะคะ พื้นฐานความสัมพันธ์ มีความจริงใจต่อกัน เป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็พร้อมจะมอบให้แก่กันและกันเลยนะคะ โดยไม่ต้องรอนะ มีพลังงาน10ถ้วยที่กลับหัว ใครรอคอย commitment ความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของสถานะ ก็รอคอยข่าวดีได้เลยค่ะ เร็วๆนี้ก็จะเกิดขึ้น ส่วนใครที่มีปัญหาครอบครัวนะคะ เรื่องราวความไม่มั่นคงอะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวก็แก้ไขได้นะคะ ก็ปัญหาจะไม่ตามคุณไปในปีหน้าแน่นอนนะคะ ทุกอย่างก็จะลงเอยได้ด้วยดีภายในสิ้นปีนี้นะคะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันต่อนะ ชาวกันย์ก็สะบักสะบอมพอสมควรนะคะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่ถ้าใครติดตามรับชมดวงช่องเมเม่ Channel ก็จะทราบว่าหลาย ๆ อย่างมันค่อย ๆ ดีขึ้นนะคะ ทีละอย่างสองอย่างก็อยากให้คุณใจเย็นนะคะ แล้วก็คิดบวกไว้ก่อนมาแชร์กันได้นะ ถ้าเกิดในชีวิตมีอะไรที่มันเป็นข่าวดีนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้แก่ชาวกันย์ด้วยกันนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่ Romance Angels Stay optimistic about your love life นะคะ มีไพ่ Give your relationship a chance แล้วก็ Release your ex ขออ่านใบนี้ก่อนนะคะ Release your ex หมายถึงการทิ้งอดีตไว้เบื้องหลังนะคะ อย่าเอาความทุกข์ในอดีตนะคะมา เป็นปัจจุบันนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราไม่สบายใจ แล้วก็ทำให้อนาคตมันมืดมนนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าอย่าพยายามขุดคุยเรื่องของความผิดเก่าๆของตัวเองหรือคนรักขึ้นมาพูดคุยอีกนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ ถ้าให้อภัยกันแล้วก็ต้องให้อภัยกันจริงๆ แล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ Give your relationship a chance ก็หมายถึงการให้โอกาสซึ่งกันและกันกับความสัมพันธ์ตรงนี้ยังไปกันต่อได้ ใครที่เพิ่งเจอกันนะคะ คนนี้สามารถที่จะสานต่อได้ แล้วก็ใครที่คบหากันนานแล้ว แล้วมีปัญหากันยังไปกันต่อได้นะคะจักรวาล confirm มานะ แล้วก็ stay optimistic about your love life คิดบวกไว้ก่อนค่ะ สิ่งดีๆ รอคอยคุณอยู่ในอนาคตมากมายนะคะ อาแขนรับสิ่งดีๆได้เลยนะ เป็นพลังงานที่ดีนะคะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำจาก Angel Answer นะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจหินมงคลส่งเสริมด้านความรักหรือว่าด้านการงานการเงิน ด้านสุขภาพความโชคดีต่างๆ ก็สามารถแอดไลน์เดียวกันข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็ ช่อง เมเม่ Channel เนี่ยจำหน่ายหินมานานแล้วนะคะ แล้วก็เป็นหินดีมีคุณภาพหินแท้แน่นอนนะคะ ไพ่ที่ได้มี It's up to you นะคะ มี A year from now แล้วก็ no นะคะ พูดถึงเรื่องของการคิดบวกนะคะ ไพ่ใบนี้ก็ขึ้นมาเตือนตอกย้ำว่าให้ตัดพลังด้าน toxic ด้านลบออกไปให้หมดนะคะ อย่าวิตกกังวลมาก อย่าวิตกจริตมาก แล้วก็มีอะไรให้คิดบวกไว้ก่อน ดึงดูดพลังงานด้านบวกเข้ามาสู่ชีวิตนะคะ ช่วยจักรวาลทำงานอีกแรงหนึ่งโดยการส่งพลังงานของแรงดึงดูดที่มันเป็นด้านบวกนะ มีไพ่ Year from now นี่ก็หมายถึงว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณนะคะ จะประสบความสำเร็จได้ภายในปีนี้นะคะ รับพลังงานบวกได้เลยค่ะ มี It's up to you นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณ เริ่มจากความคิดนะคะ ถ้าเราคิดบวกสิ่งดีๆ มันก็เข้ามาง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็ตอกย้ำเรื่องของการใช้ The Secret หรือว่ากฎแห่งแรงดึงดูดนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายนะคะคำทำนายวันนี้โดยการเปิดไพ่ Love Message ให้นะคะ เป็นไพ่สำรับใหม่นะ ไพ่สำรับนี้เปิดง่ายมากนะคะ สับแป๊บเดียวก็หลุดออกมาแล้ว เดี๋ยวเราดูหน้าไพ่กันก่อน เป็นสุภาพสตรีนะคะ เป็นไพ่สุภาพสตรี เดี๋ยวไปอ่านรายละเอียดให้ฟังนะคะ หัวข้อ freedom นะ There is nothing stopping you. The path is clear if you want it to be. ว้าว ไพ่ดีมาก freedom หมายถึงอิสรภาพ คือตอนนี้คุณมีอิสรภาพค่ะ ที่จะประสบความสำเร็จได้ทุกอย่างเลยที่คุณต้องการนะคะ สอดคล้องกันกับไพ่ Oracle นะ It's up to you ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณนะคะ คุณอยากได้อะไร คุณก็ใส่พลังงานตรงนั้นนะคะ แล้วคิดบวก The path is clear ก็หมายถึงว่าทางของคุณสะดวกแล้วนะ ไม่มีอุปสรรคนะคะ จักรวาลหนุนหลัง ถ้าคุณต้องการอะไรก็ลงมือทำได้เลย อันนี้ใช้ได้ทั้งเรื่องรักแล้วก็เรื่องอื่นๆในชีวิตด้วยนะคะ ดีใจด้วยได้พลังงานบวกนะ วันนี้ขอบคุณชาวกันย์แล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยนะคะ ที่มีโอกาสเข้ามารับชมเมเม่ Channel วันนี้ ถ้าคุณชอบคำทำนายของเมเม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันไว้นะ เพราะว่าถ้าไม่กดติดตามเนี่ยคลิปจะไม่ค่อยดันให้แบบขึ้นฟีดแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นช่องเก่ามากกว่า 4 ปีแล้วเนี่ยคลิปจะไม่ค่อยขึ้นในฟีดใหม่ๆนะคะ ดังนั้นถ้าคุณชอบคำทำนายของช่องเมเม่ Channel ก็ต้องกดติดตามกดกระดิ่งไว้ ถึงจะได้รับชมอีกนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
หินส่งเสริมความรักนะคะ ทั้ง 3 ชนิดเลยนะคะ มี rhodonite นะคะ rose quartz แล้วก็ cherry quartz ราคา 490 เท่ากันค่ะ